ชีวิตจริงอันนี้ชีวิตจริงชีวิตจริงของลูกสาวชนบทพี่น้องเอ้ยยกโปะยกโปะสิ
อ่ะรถซื้อยา
โอเคโอ้
นี่โอเค
อาบ่าวแจกกับบ่าวโจ้จับโอ้ยสาธุโอ้สาธุสาธุอีกสาธุสบายดีสบายดี เอฟ ซี บอลเมิร์สุขุสุขคนทั้งฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันสิเก่าเช่นเคยกับบ่าวล้อมวันนี้บ่มีสังมาฝากมาตอนพี่น้องมีแต่สิถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่เฮือนเปิดคำลงแรงมาลูกโตลูกหลานมาเฮือนมาซ่านหลานหลานมาอยู่นำพ่อแม่เขาไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก็มาหลินนำมาอยู่นำ
จะ
ว้ายแจ๊เจ้าติบ่เฮ็ดเวียกนำหมู่นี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 ่ไปละ <coughs> ไปไปเฮ็ดเวียกเพิ่นไปลกหญ้าไปลกหญ้าไอ้กากไว้
เออ
เอ้ยก่อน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 บ่ยากนี่ต้นคูนไปแล้วหัวเสือก็บ่ห่มซ้ำเก็บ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 
ยังพันตัวว่านั่น
นี่ลูกป้าลูกลุงลูกน้าสาวมาหลินน้ำอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นมานอนเพิ่นมาฝากนำ
ไปดิ
เพิ่นมาฝากนำสามสี่คนเบิ่งสอง
ไก่หายจนนำ
ห้า
ลง
ห้าคน
ไก่ยิ้วเลยมัก
หกคนเพิ่นมาฝากกันหกคน
สาวจ้า
โอ้ไอ้ต้นคูนก็เป็นน้ำหมูอีกเสือกับห่มอ้ายโอ้ยคันแหละไอ้ต้นคูนคันแหละเอ้ย
เขาวัดเขาจะพี่เลยพอแกงถิ่มแมงบง
อุ้ยลกหญ้าติลูกยกลกหญ้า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 เอ้า
อย่างนี้ไหม จักเป็นโลกขาดเวียน
สิไปแกล้งเอื้อยเฮ็ดซ่างอันนั้นฮะ
บึ้ม
อู
โลกนี้มันลกวิญญาณเลยบอย
ลกแล้วก็ลกก็ไปจูด
คือมันตายแล้วใช่ตายให้อยากซีกับซีเลยเด้อใส่วะ
เพิ่นนั้นแม่นเมียเด้อเพิ่นนั้นเด้อเพิ่นเพิ่นรับผิดชอบหลานเวลาพ่อแม่เขาบ่อยู่เพิ่นก็มารับเพิ่นมาฝากนำเพิ่นเบิ่งแยงให้
มันตายแล้วแห้งมันยาว เออเฮ้ยเจ้านี่ปะ อยู่ใส่มึงบึงกู
ลกเท่าเด็เท่าเลยจ้ะ
อยู่ใส่
ให้มันเบิดก่อนมาเกิด
ขาตายแล้ว อยู่ใส่มึงคือ ขาตายแล้วมาลาเกิดคอย อยู่ใส่ปะ ขาตายแล้ว
ไอ้ต้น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 
ขาตายแล้ว
ต้นไอ้ต้น
นี่เลย
มาเด้อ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 มาลกหญ้าน้ำเขาเด้อ
ใช่
ลูกสิไปใส่นะเหรอ
โอ้
ปีสี่เดือน ปีสี่เดือนกำลังดื้ออยู่นี่ <coughs> พูน พูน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 ไปลกหญ้าช่วยเอื้อยพูนไว้ไว้ โอ้ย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  โอ้ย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 คือสิหายพอโอ้ย โอ้ ตุ้ม
จักนะ
โอ้
เออ
<laughs>
เลือกแค่นี้นี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกหลาน
ใส่กระเป๋า
บ่ได้ม่วนได้อยู่กับเด็กน้อย
นี่พ่อแม่พี่น้อง
ลกลกใส่เต็มๆเด้อ ลกใส่เต็มๆแล้วก็ไปจูดจนว่าก็พากันไปล้างถ้วยล้างบวงอีพอสิไปเกลือเป็ดเกลือไก่ได้
แม่บ่สนใจ
แม่ไปจะสิออกไปตลาดได้ไปไปซื้อปลามาพันกินตอนแลง
แม่นี่แต่เว้ย
ไปสิไปเอาซาตุยไปสิเอาซาตุยแล้วออกตลาด
ปุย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 
ไอ้ต้นไอ้ต้นสาธุแต่ลูกสาธุสาธุ สาธุเบิ่งสาธุเบิ่งสาธุเบิ่ง
เออ
สาธุเบิ่งสาธุ สาธุนบนบมือสาธุสาธุไว้ โอ้ยสาธุโอ้สาธุสาธุอีกสาธุ สาธุอีกบัดนึง โอ้ย กำลังดื้ออยู่พี่น้องเอ้ยปีสี่เดือนนี่ เป็นไข้ฮะกระทรวงมาใหม่ๆยังบ่ทันดีสมบูรณ์ดอกแต่ว่า มันหาวแล้วมันก็ปล่อยให้มันหลิ้นก่อน
จนได้
<coughs> นี่
น้องมึงบ่งเด้อ
นี่เฮือนบ่าวล้อมพี่น้องเอ้ยเฮือนบ่าวล้อมบ่ทันแล้วดอก มันเป็น อาทิตย์ละสร้างมาได้ สามสี่ ปีห้าปีแล้วบ่ทันแล้วจักเทื่อเศรษฐกิจก็แฮ่งเฟ้อซุมื้อ
เก่า
เลยคือเก่าคือเก่าอยู่
งามคือกัน คอยอยู่ไปได้ปากดีอะไรปากชัวปากดีอะไรปากชัว
บัดใหญ่มาบัดพระเจ้าใหญ่มาพระเจ้าเฮ็ดเวียกเป็นนะคันพระเจ้าบ่เฮ็ดเวียกแต่น้อยๆจังซี่นี่พระเจ้าบ่จักเวียกได้
จ้า นี่สิหนึ่งเสือสีเดียวคอยหาเสน่ห์
บ่เฮ็ดจังซั่นบ่เฮ็ดจังซั่นบ่เฮ็ดซั่นลกลกเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
ยกกลัว ไปดีพ่อแม่พี่น้อง ไม่แห้งเรื่องนี้เด้ออยู่เด้งไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
หลานพี่น้องเอ้ยหลาน
เอออยู่อยู่อยู่
อันนี้
งานงาน
อันนี้สองคนนี่ก็แม่นลูกป้า
ลูกลูกลูก
ลูกป้าสบายดีพวกกับบักละลุกขึ้นสบายดีสบายดีสิ
ลูกเพิ่นแหละ
สบายดีว่าสิ
เคนเด้อ
ยกมือยกมือยกมือหลายสิละละ ละเบิ่งกล้องนี่
เออเคนกันมาเด้
เบิ่งเบิ่งกล้องนี่ลูก
อลังเคนเด้
เบิ่งกล้องสบายดีสิ
อ
สบายดีสิ
สบายดี ว้ายล่ะเหยียบมัน
ยามว่าก็เลย
น้ำใส่
ความที่ว่าความเข้าใจในระบบการเฮ็ดเวียกเออในระบบอันนั้นน่ะ ที่สร้างต่างๆมันก็บ่ค่อยบ่ค่อยจะมีโอ้ยกโป้ยกโป้ยกโป้สิ
รถซื้อยา ตา รถซื้อยา อ่ะรถซื้อยา
โอเคโอ้
นี่โอเค
เอาบ่าวแจ๊กกับบ่าวโจ้จับจับเบิกจับหญ้าพร้อมยกมือยกโป้พร้อม จับหญ้าพร้อมบ่าวแจ๊กกับบ่าวโจ้ อยู่เฮียงกันก่อนยกโป้ยกโป้เดี๋ยวนี้ ใส่ใส่เอาไม้เอาไม้ให้ลุงเบิ่งไม้ให้ลุงเบิ่งไม้
อ่าใส่ยา
นี่ลูกหลานสาวพี่น้องเออลูกน้องสาว
ว้ายรถอีแตนนี่รถอีแตน
หลา
สองสองคนนี่ไอ้แจ๊กกับไอ้โจ้โอ้ดื้อ สองแองนี่ดื้อขนาด
สองแอง สองแองสองแกง
อันนี้ไอ้กากอันนี้ไปหาอันนั้นนะ
ปากกลางนี่มัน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 
ในคลิปเห็นอยู่ดอกไปหาอัน
เอ็ก
ไปหากินกับแบบประมาณว่าซั่น ไอ้กากลูกลูกป้า
บักที่โซ
อืม
มัน
แล้วก็
ที่โซไฟ
ลูก
นี่คนนี้ติดที่โซนั่นนั่นนั่นปีกปีกละจะก็เออคันเฮ็ดปีกปีกปีกจะมาสิ
ลูกป้าก็นี่ผู้นี้ผู้หนึง น้องไอ้กาก อันนี้ลูกสาวอันนี้ลูกสาวแหละ
รถสื่อยา อันนี้
อันนี้ลูกชายลูกชายหล่า
รถสื่อยา
เฉยเฉยเฉย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้รถ เองคุณลูกยาอยู่นี่
ลุกขึ้นคนเก่ง
จะซื้อขี้กระตอน
<coughs> มาเด้อมาเด้อ มาเด้อเอื้อยอ้ายมาเล่นน้ำแน่มื้อนี้ได้ เนี่ยไอ้ต้นคูนไข่สองมือพุ่น เกือบไปใส่เข็มล็อกเว้ย เอื้อยอ้ายมาเล่นน้ำมาออกแรงงานเด้มื้อนี้เด้ มาออกแรงงานน้ำก็เลยพาไอ้ต้นคูนเล่นออกกำลังกายก่อนให้แข็งแรง
ออกกำลังกาย
เสื้อกระบ่ห่ม
ออกกำลังกายบ่นี้พ่อเขาโอนนี่ เอ้ยรถซื้อยา อี
ลกลกอยู่นี่อีกเออลกลกลก พุ่นน่ะพุ่นพุ่นพ่อจะมาแล้วเด้พุ่น ไปไปไปไอ้โจ้บักลาไปไปลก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  ไปลกไปลก มีแต่คนคำหูเว้ย
ดีมาก ที่ทุกไง เว้ย
เล่นกับโลกกับล้านเล่นกับลูกกับเต่าเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ยสร้างต้น เฮ้ยสร้างยิงปืน <laughs> โอ้ติ้ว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 
มันกับของก้นคือเด็กมีสาม
เห็นเห็นบ่แม่ปิ๊กลงไป
มีสี่
ว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นบ่ เพิ่นปรึกษากันว่าซื้อข้าวปุ้นมากิน
เจียว
ซื้อก็ซื้อนะ <laughs> ยังซึมอยู่นี่
เจียวไปซื้อ
เราเป็นขับตามใจมัน ตามใจโลดนะบ่ว่าให้เซา มีความสุขอยู่นำกันแล้วก็พอแล้วอยู่นำลูกนำหลานนี่
แม่ที่
โลกละมาแลงเฮากินพันข้าวปุ้นเนาะ
ก็อยากได้ของดิน
ของเล่นบ่ของเล่นอีพ่อได้เงินก่อนถ้าเงินเดือนอีพ่อออกกันติ
เด่นทางเดือนจะออก
นี่แหละพี่
บ่ทางเงินเดือนออกหรอกซื้อโลด
ซื้อตัวใด
ตัวการ์ตูนให้หมู
ลูกก็จะได้ตัวการ์ตูน บ่แม่งจะได้จังล่ะจะได้อีสั่ง
ได้เล็บมือป้อมเจียว
แม่งจะได้แค่แป้งอีกเป็นสาวนี่แม่งก็ได้
ได้ครับแป้ง ว่าเล็บมือป้อม
มากาก มากากก็ได้บ่กากมากากมากากก็ได้ ถ้ากากนี่สงสัยว่าอยากได้อยากได้กลับบางเนาะแต่เมืองมากาก
ทับนี้มือ
ไปใส่กาบางกับบาล้อมอีก
ยัง
อีหลาได้จะได้ซั่งอีหลา ข้าพเจ้าอยากได้พระเจ้าเฮ็ดงามๆติสบายดีว่าสิสบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคนว่า
เสื้อข่อยสองอันนะ
นบตินบติสวัสดีสิสวัสดี
สวัสดี
นบมือคืนสบายดี
สวัสดีครับจะเว้ากันนะ จะเว้า
เออมามาไอ้พ่อสิสอน นั่งเป็นแถวๆนั่งเป็นแถวๆนั่งอยู่หั่นนั่งอยู่หั่น ก็นั่งอยู่นี่มันบ่เห็นนั่งบ่อนบ่กากพุ่น กำลังฝึกพี่น้องเอ้ยนี่ลูกบ้านนอกคอกนาบ่เคยผ่านประสบการณ์บ่เคยผ่าน บางครั้งก็ ชีวิตจริงอันนี้ชีวิตจริงชีวิตจริงของลูกสาวชนบทพี่น้องเอ้ย
พ่อ
มันก็อาจจะแตกต่าง
แม่
ต้นทุนและความรู้ก็บ่ค่อยเท่าเทียมกัน นั่งดีๆเอาสบายดี
สบายดีคุณครู
อีโพไปนั่งหันไปนั่งหันไปนั่งข้างปากกาหัน
แต่ปุ้งพัก
บักแว่นั่งนั่งนั่งหันแว่
สบายดีคุณครูไหมครับสบายดี
อืม
งอกงอกกับ
นั่งดีๆนั่งดีๆจะเอาขากล่องเบา
เอามือบ่ได้ เอามือก็ลกหยาบ่ได้
สบายดีสิติสบายดีนบดีๆติอะ
สบายดีนายครู
<laughs> เก็บบอกตลาดเลย
สบายดีได้ครู
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แด่สิ โอ้ยเนาะจะเป็น
เป็นไอทีมงานด้วยนะครับ
ยังอายกล้องอยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดี
ยังสิได้ปรับปรุงกันเยอะมากๆเลยครับ อันนั้นเมียนะ <coughs>
อืมเดี๋ยว ขอบอกคน
ฮะ
ของให้หัน
นี่ไอ้ต้นมา
พร้อมกันโลดสวัสดีเบิ่งค่ะสวัสดีเบิ่ง
ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้นสาธุไอ้ต้นสาธุเบิ่งสาธุเบิ่ง สาธุเบิ่งละสาธุสาธุต้นสาธุสาธุ สาธุสาธุอีกสาธุ สาธุต้นสาธุสาธุสาธุ สาธุเบิ่งสาธุ ปากก็บ่เป็นสั่งก็บ่เป็นแต่เฮ็ดแต่ซ้ำนี่สาธุละ
ตบมือ
จังสี่ว่ามันจะคือปืนกลค่ะ
คนมันเจ็บมือห้ามได้
อ้าวพักผ่อนสำนี้ก่อนพอจะลกหญ้าต่อเด้อ พอสิไปเกระเป็ดเกระไก่ก่อน
เป็นลมย้อนบักหอก
เฉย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 
เอาขี้ข้ใช่ว่าปะ
ทำไม สบายดีล่ะสบายดีสาธุสาธุ ห้าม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 
พ่อแม่พี่น้องทางเก็บชม ที่มีแห้งเบ้อ
สาธุสาธุล่ะ
มาพบ
ไอ้ต้น
วิธีลกหญ้า
ต้นเอ้ยต้นต้นต้นอย่าเห็น แม่จะไปตลาดสิไปซื้อป้าเด้ โอ้ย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 ต้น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  ไปน้ำพอไปไปน้ำพอไป ไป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 พอไปพอสิพาไปไปอ๋อ อุ้ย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 พูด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  จะได้เฮาจะได้เฮาจะได้เฮาไปสาธุเด้อจะเฮาไปสาธุได้ล่ะ เฮาสิไปสาธุอีก ตอนแรกแหละ แล้วเฮ็ดเวียกนี่ กินข้าวแรงกินข้าวแรงแล้วก็ไป แอบอ่านหนังสือเด้อพอจะเบิดกูกูคู่คนเด้อ
One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve
ไปใส่ไปใส่
A B C eleven twelve
ฮอดคำลงแรงเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังกินข้าว โอ้ยคือเห็นตาสีแดงๆดำๆเลย จะเบิ่งกล้องบ่ได้ตาเลือกลูกเล็กลูกเล็ก พี่ก็ซื้อนี่ กินข้าวกับสั่ง อ่าโถกินผัดป่า อ้าวพระเจ้าคือบ่ปากได้บัดนี้
เงียบปั๊บหมดแล้ว เดี๋ยวกินเลยนะครับ
ออกแรงงานลกหญ้าแล้ว เพราะนั้น ป้าคอมบ่ได้พอแต่เปิดคอมปั๊บก็แล่นโหลดจนเลิกกินข้าว สามตัวอยู่นี่เด้โอ้สามตัวเบิ่งกันซั่นนี่เบิ่งการ์ตูนโอ้โอ้ยคนคูณก็มาเบิ่งนำข้าวอีกไอ้ชายคูณนี่แหละคือความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะของครอบครัวที่มีลูกมีหลานเอ่อมาอยู่มาพักมาเซานำยามพ่อแม่เพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่นก็ฝากมาไว้นำบ่าวล้อมเป็นเวลาสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละคือเพิ่นว่าคันหนูบ่กัดเสื้อผ้าบ่ฮู้คุณแมวคันลูกบ่แขวนแอวบ่ฮู้คุณพ่อคุณแม่เนาะเพิ่นว่าเนาะขอให้ติดตามรับชมแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ